พามาที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งคณะสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ได้ลงพื้นที่พบชาวจังหวัดชัยภูมิ เพื่อรับฟังข้อคิดเห็นเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่บังคับใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตนำไปเป็นข้อมูลในการพิจารณากลั่นกรองแก้ไข นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ค่ะ ได้นำคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคม 2565 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ตลอดจนรับฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณากลั่นกรอง ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะการตรากฎหมายตามกลไกของวุฒิสภา โดยในวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ก็ได้ลงพื้นที่พบกับครอบครัวเป้าหมาย ในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่บ้านห้วยน้ำคำ หมู่ที่ 3 ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ครัวเรือนแม่เลี้ยงเดี่ยว อายุ 30 ปี เลี้ยงลูกชาย 3 คน อายุตั้งแต่ 3 ขวบถึง 12 ปี ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและค้าขาย ซึ่งมีฐานะยากจน แต่เป็นคนขยันทำมาหากิน จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างนำร่อง ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับรายอื่นๆต่อไป ซึ่งที่ผ่านมาทั้งภาคส่วนต่างๆค่ะ ก็ได้บูรณาการเข้าสนับสนุนช่วยเหลือในทุกมิติ
ด้านนายสุธีมากบุญสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ 3 จุด พบว่าหน่วยงานต่างๆได้เข้าไปสนับสนุนประชาชนกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างดีค่ะทางคณะสมาชิกวุฒิสภาก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเชิงระเบียบกฎหมายเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและให้กำลังใจครอบครัวเป้าหมายซึ่งจะได้นำข้อมูลต่างๆไปประกอบการพิจารณาตามกลไกของวุฒิสภาต่อไปเราไปฟังเสียงนายสุธีมากบุญสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาต่างๆเนี่ยก็ให้ข้อเสนอแนะซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับว่า เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโคกหนองนาโมเดลในการที่จะพัฒนาต่อไปและในบ่ายวันนี้นะครับเรามาที่อำเภอบ้านเข้าเรามาดูในเรื่องของ TP Map ในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยเป็นประโยชน์มากทีเดียวต้องขอขอบคุณทางจังหวัดชัยภูมิและของอำเภอบ้านเข้าและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสวทและก็พี่น้องสื่อมวลชนที่สามารถที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปขยายผลเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างสมบูรณ์อันนี้เป็นประโยชน์มากครับเพราะฉะนั้นผมจะขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยขยายผลส่วนที่ดีๆที่เป็นผลงานของจังหวัด เป็นผลงานและความร่วมมือของส่วนราชการและการสนองตอบกับการแก้ปัญหาความยากจนอย่างนี้